สวัสดีครับสำหรับคนทำธุรกิจเนี่ยเรื่องภาษีเป็นอะไรที่คุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว แต่เชื่อไหมครับว่ามีภาษีตัวหนึ่งที่มันใกล้ตัวเรามากๆ จนบางทีเราอาจจะเผลอมองข้ามไปเลย นั่นก็คือภาษีป้ายนี่แหละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันทุกเรื่องเลย ตั้งแต่ป้ายแบบไหนต้องจ่าย จ่ายยังไงคำนวณแบบไหน ไปจนถึงข้อควรระวังต่างๆ รับรองว่าเคลียร์ทุกประเด็นแน่นอนครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่คำถามจี้ใจเลย ไอ้เจ้าป้ายร้านสวยๆที่เราติดอยู่หน้าร้านทุกวันเนี่ย เคยเอะใจกันบ้างไหมครับว่า เอ๊ะ มันอาจจะมีค่าใช้จ่ายบางอย่างซ่อนอยู่หรือเปล่า ใช่เลยครับ ผมกำลังพูดถึงภาษีป้ายเนี่ยแหละครับ เรื่องนี้ใกล้ตัวกว่าที่คิดจริง ๆ นะครับ และนี่คือภาพรวมทั้งหมดที่เราจะมาคุยกันวันนี้นะครับ เราจะไล่ไปทีละสเต็ปเลย เริ่มจากความหมายของมันจริง ๆ ว่าคืออะไร ป้ายแบบไหนเข้าข่ายบ้าง วิธีคำนวณแบบละเอียดเลยนะครับ แล้วก็ขั้นตอนการยื่นจ่ายเงิน และที่ขาดไม่ได้เลยคือบทลงโทษต่างๆ เพื่อเราพลาดไปจะได้รู้ทัน เรียกว่าครบจบในที่เดียวสำหรับเจ้าของธุรกิจเลยครับ มาเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลย ก่อนที่เราจะไปดูว่าต้องจ่ายเท่าไหร่จ่ายยังไง เราต้องมาทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อนนะครับว่าไอ้คำว่าป้ายในทางกฎหมายเนี่ยมันหมายถึงอะไรกันแน่ เพราะนิยามของมันเนี่ยกว้างกว่าที่เราคิดกันเยอะเลยครับ นี่แหละครับคือจุดที่น่าสนใจมากๆเลย คือตามกฎหมายแล้วเนี่ยคำว่าป้ายไม่ได้หมายถึงแค่แผ่นสี่เหลี่ยมที่ติดอยู่หน้าตึกนะครับ แต่เขานับรวมทุกอย่างเลย ที่แสดงชื่อร้านชื่อแบรนด์ หรืออะไรก็ตามที่ใช้โฆษณาเพื่อหาเงิน ไม่ว่าจะเป็นป้ายไฟ ป้ายผ้าใบ หรือแม้กระทั่งการเพ้นข้อความลงบนกระจกหน้าร้าน คือถ้าวัตถุประสงค์มันคือเพื่อการค้า ก็นับเป็นป้ายทั้งหมดเลยครับ โอเค พอเรารู้แล้วว่าอะไรคือป้ายคำถามต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ แล้วใครล่ะ ที่มีหน้าที่ต้องจ่ายภาษีตัวนี้ แล้วป้ายทุกอันบนโลกใบนี้ต้องเสียภาษีเหมือนกันหมดเลยหรือเปล่า มาหาคำตอบกันครับ ตรงนี้กฎหมายบอกไว้ชัดเจน และตรงไปตรงมามากครับ คนที่ต้องรับผิดชอบก็คือเจ้าของป้ายนั่นเองครับ ไม่ว่าเจ้าของจะเป็นคนธรรมดาหรือเป็นบริษัท ถ้าป้ายนั้นเป็นของเรา เราก็มีหน้าที่ที่ต้องจ่ายภาษีตัวนี้ทุกๆ ปีครับ แต่ก็มีข่าวดีครับ ไม่ใช่ทุกป้ายนะครับที่จะต้องเสียภาษี กฎหมายเขาก็มีข้อยกเว้นไว้ให้เหมือนกัน อย่างเช่น ป้ายโปสเตอร์หนังที่ติดอยู่หน้าโรงภาพยนตร์ หรือว่าชื่อยี่ห้อที่อยู่บนกล่องสินค้า หรือป้ายในงานอีเวนท์ที่จัดกันชั่วคราวพวกนี้ไม่ต้องเสียครับ รวมถึงป้ายของหน่วยงานราชการ หรือป้ายของโรงเรียนในพื้นที่ของตัวเองด้วย ลองเช็คดูนะครับว่าป้ายของเราเข้าข่ายได้รับการยกเว้นพวกนี้หรือเปล่า เอาละครับ มาถึงส่วนที่หลายคนน่าจะอยากรู้มากที่สุดแล้ว แล้วตกลงต้องจ่ายเท่าไหร่กันแน่ ส่วนนี้คือหัวใจสำคัญเลยนะครับ เราจะมาดูสูตรคำนวณกันแบบชัดๆ เลยว่าเขาคิดจากอะไรวัดกันยังไง ง่ายๆ แบบนี้เลยครับ ปัจจัยที่ใช้ในการคำนวณภาษีป้ายเนี่ยมีแค่ สอง อย่างหลักๆ เท่านั้นเองครับ หนึ่ง คือ ขนาดพื้นที่ของป้าย คิดเป็นตารางเซนติเมตร และ สอง ก็คือภาษาที่อยู่บนป้ายนั่นแหละครับ แค่ สอง อย่างนี้เลยที่จะเป็นตัวกำหนดว่าเราต้องจ่ายมากน้อยแค่ไหน โอ้โห ตรงนี้คือไฮไลท์เลยนะครับ ลองดูตัวเลขในตารางสิครับ ถ้าเป็นป้ายที่มีตัวอักษรไทยล้วนๆเนี่ย อัตราจะอยู่ที่ สิบ บาทเท่านั้นเอง แต่พอมีภาษาต่างประเทศ หรือแค่มีรูปภาพเข้ามาปนเฉยๆนะครับ อัตรามันกระโดดพรวดขึ้นไปเป็น ร้อย บาทเลย สิบ เท่า และถ้าป้ายนั้นไม่มีภาษาไทยเลย หรือว่ามีแต่ดันไปอยู่ใต้ภาษาต่างประเทศ อันนี้พุ่งไปถึง สองร้อย บาทเลยนะครับ โห เรื่องนี้คือต้องคิดตั้งแต่ตอนออกแบบป้ายกันเลยนะ เพราะมันกระทบกับเงินในกระเป๋าเต็มๆ ส่วนวิธีวัดขนาดก็ตรงไปตรงมาครับ ไม่ว่าป้ายจะเป็นรูปทรงอะไรก็ตามนะครับ ให้วัดจากส่วนที่กว้างที่สุด คูณด้วยส่วนที่ยาวที่สุดของป้ายเลย ก็จะได้พื้นที่ออกมาเป็นตารางเซนติเมตร เพื่อเอาไปใช้คำนวณภาษีแล้วครับ และมีอีกหนึ่งข้อที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยครับ ต่อให้เรามีป้ายเล็กนิดเดียว คำนวณออกมาแล้วได้ภาษีแค่ไม่กี่สิบบาทก็ตามทีนะครับ กฎหมายกำหนดอัตราขั้นต่ำเอาไว้ที่ สองร้อย บาทต่อ หนึ่ง ป้ายครับผม ดังนั้นจ่ายน้อยสุดก็คือ สองร้อย บาทครับ พอรู้วิธีคำนวณยอดภาษีกันแล้ว ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนปฏิบัติจริงกันบ้าง ว่าเราต้องไปยื่นที่ไหน ยื่นเมื่อไหร่ แล้วมี deadline สำคัญอะไรที่ห้ามพลาดเด็ดขาดบ้าง มาดูกันเลยครับ กระบวนการรายปีง่ายๆ มี สาม step ครับ หนึ่ง. ยื่นแบบแสดงรายการภาษีภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมของทุกปีนะครับ สอง. รอรับใบแจ้งประเมินจากเจ้าหน้าที่ และ สาม. พอได้ใบแจ้งมาแล้ว ก็ต้องไปจ่ายเงินให้เรียบร้อยภายใน สิบห้า วันครับผมจำ deadline สอง ตัวนี้ให้แม่นๆเลยนะครับ สามสิบเอ็ด มีนาคมกับ สิบห้า วันหลังได้รับใบแจ้ง ทีนี้สำหรับธุรกิจที่อาจจะมีป้ายใหญ่หน่อย หรือมีหลายป้ายทำให้ยอดภาษีรวมแล้วค่อนข้างสูง ลองดูคำถามนี้ครับ ยอดรวมทั้งหมดเนี่ยเกิน สามพัน บาทหรือเปล่า ถ้าใช่ก็มีข่าวดีครับ กฎหมายเขาเปิดช่องให้เราสามารถทำเรื่องขอผ่อนชำระได้ด้วยนะครับ แบ่งจ่ายเป็น สาม งวดเท่าๆกันได้ ซึ่งอันนี้ก็ถือเป็นตัวช่วยที่ดีมากเลยสำหรับการบริหารสภาพคล่องของธุรกิจครับ มาถึงหัวข้อสุดท้ายแล้วครับ แต่ก็เป็นหัวข้อที่สำคัญมากๆเลย นั่นก็คือเรื่องของบทลงโทษ หรือจะเรียกว่าเป็นต้นทุนของการทำผิดพลาดก็ได้ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราลืม หรือทำอะไรผิดพลาดไป มาดูกันให้ชัดๆ จะได้ไม่โดนปรับกันนะครับ คำถามยอดฮิตเลยครับ สมมติว่างานยุ่งมากๆ จนลืมไปเลยว่าต้องยื่นแบบภาษีป้ายภายในสิ้นเดือนมีนาคม จะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ คำตอบก็คือ จะต้องเสียเงินเพิ่ม หรือที่เรียกว่าค่าปรับเนี่ยทันทีเลย สิบเปอร์เซ็นต์ของยอดภาษีทั้งหมดครับผม แค่ยื่นช้าไปแค่วันเดียวก็โดนแล้วนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เอาละแล้วอีกกรณีหนึ่งล่ะ คือยื่นแบบทันนะ แต่ว่าจ่ายเงินช้า เกิน สิบห้า วันหลังจากที่ได้รับใบแจ้งจากเจ้าหน้าที่ แบบนี้จะโดนอะไร กรณีนี้จะโดนค่าปรับอีกเรทหนึ่งครับ คือจะต้องเสียเงินเพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์ต่อเดือนของยอดที่ค้างชำระ และที่สำคัญคือ เขาคิดเศษของเดือนเป็น หนึ่ง เดือนเต็มนะครับ แปลว่าแค่ช้าไปไม่กี่วัน ก็อาจจะโดนค่าปรับของทั้งเดือนได้เลย อันนี้ต้องระวังให้ดีครับ สรุป สาม ข้อสำคัญที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ หนึ่ง คือ ยื่นแบบให้ทันภายในเดือนมีนาคม สอง คือจ่ายเงินให้ทันภายใน สิบห้า วันหลังได้รับใบแจ้ง และ สาม คือต้องเข้าใจประเภทภาษีบนป้ายของตัวเองให้ดี เพราะมันมีผลโดยตรงกับจำนวนเงินที่ต้องจ่ายเลยครับ สุดท้ายนี้อยากจะชวนมองเรื่องภาษีป้ายในอีกมุมหนึ่งนะครับ เงินที่เราจ่ายไปทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้หายไปไหนนะครับ เพราะกฎหมายกำหนดเลยว่า เงินส่วนนี้จะถูกส่งตรงไปที่หน่วยงานท้องถิ่นที่เราทำธุรกิจอยู่นั่นแหละครับ เพื่อเอาไปใช้พัฒนาชุมชน ไม่ว่าจะเป็นการทำถนนทำไฟส่องสว่าง หรือสร้างสวนสาธารณะ ก็เท่ากับว่าภาษีป้ายของเรากำลังช่วยทำให้ย่านธุรกิจของเราน่าอยู่มากขึ้นนั่นเองครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ